โอ้ ร้อนขนาด สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้มาแบบสูตรแม่ครัวเต็มตัวพี่น้อง <laughs> มีผ้ากันปงกันเปื้อนข้างในเนาะ เอื้อยเลาเอาให้เนาะพี่น้อง แม่สายป่านใบใส่เวลาเฮ็ดกินเพิ่นว่า เอฟ ซี ฝากมาให้เพิ่นเพิ่นก็ได้มาเอามาให้แม่น้ำขิงต่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพี่น้องกำลังเฮ็ดกินเนาะ เฮ็ดกินสู่น้าสาวน้าบ่าวกินคือเก่าพี่น้อง เมนูเฮาก็เมนูบ้านๆป่นมะเขือแล้วก็นึ่งอุปลาทูพี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้อ หาก็สวนดินแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงปลายพี่น้อง เพื่อเฮ็ดแล้วก็เกือบเที่ยงพู้นแหละเนาะ เดี๋ยวสิอันนี้ ตอนนี้เรากำลังอูปลาทูพี่น้องได้ยินบ่เสียงหม้อพด <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นี่ มืดบ่จักเนาะ นี่ โอ้ เกือบหม้อ เอ้ย เกือบอันนั้นน้ำบก อบเอาพี่น้อง แล้วสิปิ้งมันเป็นปลาทูเก็บแดบเนาะ แล้วก็นี่เมนูเรา นึ่งผักขาพี่น้อง หรือว่ายอดชะอมเราเนาะ อันนี้ซุปมะเขือ อาหารหวานๆ แต่ว่าแซ่บ เอาบ่วงใส่กัน ถ้าอูปลาทู ใส่จักสองจานเนาะ อุ้ย ร้อนคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งแดดพู้ มื้อใดก็ว่าฝนสิตกก็บ่ตกนะ แต่ก็ดีคือกันพอได้เฮ็ดเวียกแล้วเนาะ อันนี้ทางหลังบ้าน นี่คือสิได้ได้ได้ อู้ย บกเลยเดะ โอ้โอ้ ร้อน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  สิปรุงเลย นี่ อู้เอาพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยอยาก บ่ค่อยมักแบบว่ามันอันนั้นปิ้งปานใดเนาะ เพราะปลาทูอันนี้ฮะ มันปลาทูมันเป็นปลาทูเกล็ดแหลบ นี่ เฮ็ดหลายเติบเนาะพี่น้อง เพื่อน้าสาวน้าบ่าวนำ
ทำอะไรกินด้วยโอ้โหปลาทู
หนึ่งปลาทูซุปมะเขือค่ะ อันนี้เราใส่ขี้มันออกเบิด ไม่ได้มันอุมันจังบ่คาวเนาะ ไป
อืมอันนี้ป่นกบด้วย
อันนั้นของกินแต่เช้าเอาป่นกบออกไปนำ
อืม
จะได้กิน จะได้จะแต่งหน้ามะเขือ ใส่ถั่วตัวใหม่ติ
ได้ละ
ไป
เพื่อ
หิวข้าวเลยซะบ่
อืมสบายดีพี่น้อง
<laughs> กำลัง กำลังสิยุบซุปปลาไปถือข้าวออกไประบาละสาวเราก็สิหิว ใส่กระติบข้าวเราตัวนี้อยู่ไสวะ
นี่หนอกผมอ่ะนี่
หือ
เอ๊ะ
เพื่อนก็ยังหกอยู่พี่น้องเอ้ยทันละเมียนลาเอ้ยไปกินข้าวไปลูกปะ
มันบ่ขาว
มาไว้ไว้
มากิน
นอนเลย นอนเล่นโทรศัพท์แล้ว
มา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 
กินข้าวกินข้าวพักผ่อนก่อน
ข้าวกันเลย
อาหารทะเล
อืมหมอโดย
อาหารทะเล
เดี๋ยวโรงเรียนนะบ่โดย หึ หอนเฮ้ย ทางใดนอจากสิแจ้ง ทางนี้แจ้งบ่ แจ้งอยู่ดอกเนาะทางนี้เนาะ
ดีเลยค่ะ
เบิ่งตั้งกล้องก่อน
ลุยเอ้ยล้างมือกินข้าว
ล้างมือกินข้าวก่อนละปิดก่อนโทรศัพท์ เวลากินข้าวกินข้าวแต่ว่าเฮ้ย บ่โดย เฮ้ยขาตั้งกล้องเขาไปจะได้เฮ้ย
คนที่ได้อยู่มุมนี้
แปลงขาตั้งกล้องใหม่ก่อน แดดร้อนจนว่า ไปเฮ็ดอันนั้นกับข้าวอยู่ในเรือนบางอย่างเทื่อสัตว์
เหมือนพี่น้องกินข้าวนำกัน
โดย สบายดีปลาดุ้งเลยล่ะ
สบายดีเด้อมาเด้อกินข้าวกินน้ำกันเด้อมาเด้อ โอ้ยยังยืนใส่ผม
สาวโดยฮะกระเดอโรงเรียนคือสิแจ้งอยู่ดอกเนาะมุมนี่ อืมน้องน้ำขิงหันนอนอยู่ในเรือนพู้นพี่น้องเอ้ยบ่ออกมา อะ นี่เฮ้ยออกมานอกคือยามบ่แต่ยามแดงมาค่ะเป็นเงาๆโดดเนาะเอ้าเทิงอยู่บ่อยู่อะ
ถึงถึง อืมมันไปนั่งนั่ง
มาตัวนี้มาเผาอีกล่ะ
นั่งนั่งพี่รถ
มาตัวนี้มาเผาอีกล่ะ
ไปนั่งตั้งขึ้นก็ได้มันบังกล้องเหรอ
บ่นั่งโลดนั่งก็ได้แล้วบ่นั่งคั่นแหละ
นี่เด้อ แต่มา
ซุปมะเขือ เขาโรงเรียนปอใดลูก หือปสามโอ้
ทำสองปีนี่ หมอยขึ้น
ประตูบ้านเฮานะเข้ามาใช่วะ
เนี่ยมา
มันคือ
หึ
มันคือบ่แซ่บแท้เนาะ
<laughs> ก็บ่แซ่บบ่ดีนั่นแหละ
มาช่วยเลี้ยง ปลาทูเลี้ยง
อยากมัน
อืม
เอ้ยบ่ค่อยจัง
คันคันคันปลาทูมาแต่ทะเลแถมขี่มันจะลำ
บ่ค่อยบ่ค่อยมักกิน
นี่ว่าปะทุหวานฮะ
รับเนื้อใส่ขี้
อืม บอกขี่มันต่างโลด
เขาจีเรียกยี่ได้บ่มีน้ำสติ
เอาเขาเลี้ยงให้พูดอะไร
มันบ่คือปลาธรรมชาติจั่งซี้บ่
อืม อืม คันปลามาแต่ทะเลแถมขี่มันจะลำกินขี่มันนะแซ่บ อันนี้บ่บ่จักสิกินมันแหย่มันแหย่ได้มีหัวอาหาร
ตองคือบ่มา
ของเพื่อน
ปลายังเขาเลี้ยงเบิดเดียว
กินข้าวโรงเรียนบ่
อืม
ไปตลาดพ้อปลาคามื้อเช้ามาสระนี่แหละ
อยู่ใต้บ่ได้มีในประตูเก็บแท้
ไปแล้ว
สิเป็นหยัง
มันเป็นตัวเลี้ยง
อื้อแม่นอิหยังคือจั่งว่า
มันสังเกตเอาสีมันขาว สีหัวอาหาร
แม่นอยู่ใด ใส่ขี้ออก
อืมคันปลาทูแถมโหไปถิ่มขี้มันก็เบิดเท่านั้นแล้ว ถ้ามันไปถิ่มขี้ปลาทู คันปลาทูมาแต่ของมันแท้ เอาละมักกินคือหยังขี้
ผักคะคือจั่งมักแก่แท้ แนวมักบ่โดยเด้อโดยมักบ่ปลาทู ฮะ มักทุกอย่างบ่โดย โตบ่เห็นมาหลายมื้อแล้วบัดโตเลิกโรงเรียนบัดนี้โตขึ้นมากินข้าวพี้เด้อ กินบ่ แม่โตบ่ต้องย้านย่างลงไปเอา ยามพักเรียนก็มาเล่นนำน้อง แม่นตั่วบ่
มาเห็นเห็น สาวน้ำขิงซับกันกับสาวอนุเสียดไปไง
บ่มาเลยบ่
มันเถอะอนุเบาหันเบาเนี่ยสาวน้ำขิงพังพอมา
เด็กน้อย
มันบอกเก่งได้บอกนะเนาะ เบาเออ
ขะญ้อนสิ เฮ็ดแนวอื่นกินเนาะ เนี่ยมันเป็นจืดจืดใช่บ่
มันบ่หอมคือปลาทูอ่ะ
อืม
อืมเขากู
เออมันก็หอม
กินข้าวแล้วฮะ
ที่ว่าในปลาทูนี่มันแซ่บเบิดมันขี้เลย ปลาทูอันนี้มันบ่กินบ่ได้ที่ขี้
ซุปบักเขือเราแซ่บนะ
เห็นบ่เข้าตัว
บ่หนูถั่ว
หึกินถั่ว
มันเชื่อไหมคะ
เสียงนอน
แดดคือยามแลงคือฝนสิโยดมานี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ายามกลางวันหั้นแดดแม่นบ่
ฝนแนวนี้นะฝนบ่ตก เดี๋ยวแนวนี้เดี๋ยว
เมื่อคืนนี้เขาว่าเพิ่นสิตก อากาศร้องจนว่า
สองมื้อ คืนก่อนกัน
จนอยากปิดโทรศัพท์ความว่าฟ้าร้องแรงเมื่อคืน นอนก็ไปใส่เบ็ดกบใส่กะโทรเอากันสนั่น ย้าน <laughs> ย้านฝนหยดลง
ใช้เวทก็บ่ได้ดอกแนวนั้น
มึงอยากเคยไปใช้เวทก็ไปก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ขุบเอา
อืม
ปากมันกินเบ็ด
ก็ใช่ใช่
ไม่น้อง
อ่ะ
ต้องเบ็ด ใหญ่ตัวเดียวกบกะ
ใส่เบ็ดน้องนี่พุ่นบัด บัดน้ำเพิ่นคอนพุ่นมันลงน้องพุ่น
เมื่อไหร่เธอขี่มันสั่ง
ลงตามน้องบัดนี้ม่วนได้อ
น้อยหนึ่ง
กบมีจักตัว ใส่ตามพี่น้อง
ต้องไปใช้แถว เออ
จะซื้อมันเท่าไรพะคาร
ไม้ละพัน เห็นเขาขายตลาดมื้อเช้า เลยคิดอยากนึ่ง
บ่เห็นขมค่ะ
ผมจะเสือ
เป็นหยังคือสิขม
โอ้ยมีแต่บ้านเฮาแหละซะยามฝนบ่มีไผกิน
แต่คิดว่ามันขายยามฝนขม
ไปเราเก็บขายเลย
สิหาเอาต้นมันมาปลูกไว้หลายหลาย
ปลูกแล้วนะตรงบ้านกูเอา
ปลูกอยู่ดอกมันหาบ่ยัง
มันมาสานเราปลูก
สองสามต้น ตั้งแต่คราวอีแม่เลาอยู่เลาปลูกไว้
เราก็ขายด้วยนะ
มันหั้ก พอได้กินนี่แหละ
เอาไป
มีก๊กหนึ่งแล้วบัดตะกี้เราทางบ้าน
มักกิน สอง หักไปบ่ได้จ่ายไปละ
เขาก็จวนไปสิไปขอพระคาเรา
แม่กิน
อืม
เห็นป้ายเราเขียนใส่มาขายอย่างเดียว
ไป
พระสัน
ไปกับคอไปกับคอเลย
นะ ไปเห็นป้ายหมู่ว่าขายอย่างเดียวหัวมาหันคอที่บ้าน ซื้อเงินสองพันซะ
ไปกินข้าวกับไก่ ไปกินข้าวกับไก่ไง
บ่โดยมักซุปบักเขือได้โดยบ่ ฮะ แซ่บบ่ซุปบักเขือเรา ลงท้อง เข้าลงท้องบ่
ตอนนี้ลง
ข้าวแล้วก็พักจักหน่อยแต่เฮ้ย เจสวนดินต่อพี่น้องนี่ สวนมาใส่แถวข้างๆเรือน ความมันบ่แดดฟ้าวเฮ็ดได้เฮ้ย ความแดดมันบด โอ้สาวนักเรียนนี่กินข้าวหลายเฮ้ย รู้สึกว่ากินหลายกว่าคนเฮ็ดเวียกบ่ฮึ แม่นบ่ กินหลายกว่าคนเฮ็ดเวียกเด้สาวนักเรียนนี่ กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนบ่ล่ะ กินข้าวแล้วก็เข้าโรงเรียน ยามแลงเนาะ รอบแลงรอบเที่ยง โรงเรียนเพิ่นเขาก็อยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้องโรงเรียนในบ้านเนาะ ลงไปลุ่ม ปสาม โอ้ กับข้าวเราแซ่บหรือเฮ็ดเวียกเมื่อยวะ <laughs> ฮะ มาละสา
ฮะ
กับข้าวเราแซ่บหรือเฮ็ดเวียกเมื่อย
ทั้งแสบกับทั้งเมื่อยกูบ่ได้เบิดผ้าเลย
<laughs> ทั้งแซ่บทั้งเมื่อยเนาะ
เบิดผ้าหนึ่งไปเรียบร้อย
เฮ็ดเวียกเมื่อยกินข้าวหลายแล้วคันได้เฮ็ดเวียก คือยามที่เราแบบว่าดำนา เกี่ยวข้าวขึ้นมาคือจะว่ากินข้าวหั้นแซ่บแซ่บ สวนดินต่อพี่น้องเปียกเนาะ โอ้ นี่ว่ากระเป๋าของโรงเรียนหมอโหลยบ่นี่โดย
อีลาไปกดเอาน้ำอีกนี่ไปลูกไป
ฮะ กระเป๋าของโรงเรียนจ้ะบ่นี่โธ่คือไว้ใหญ่แท้เว้ยอันนี้ของฉันน้ำขิง <laughs> ซื้อตั้งแต่ปีกายพู้นนะ
ของเอื้อย
แม่นบ่
เอื้อยหนึ่งของเอื้อยเอื้อยปานมีโต
นี่ค่ะบ่
อืม
ตัวใดตัวตัวใหญ่นี่บ่
เออ
โอ้ โธ่เฮ้ยเบิ่งขนแหน่เบิ่งส่งกระโปรงนักเรียน
ตัวเอื้อยตองบ่เอาแล้วก็น้องโตหวาน
มีหยังแหน่ โอ้มีแต่เสื้อนักเรียน มีปึ้มอยู่บ่ล่ะนี่หึ
อยู่รุมพุ่น
ปึ้มอยู่รุมพี้บ่
อืม
อื้อเดี๋ยวบ่ค้นดอก เรียนเก่งแต่ว่าเอื้อยแฮ่งเก่งได้เรียนนี่ เรียนเก่งเก่งได้นี่ได้ แม่นบ่
ตัวสาม
เอ บี ซี ได้แล้วบ่ เอ บี ซี ฮะ น้ำขิงได้แล้วได้ เอ บี ซี อันนี้ของฉันน้ำขิงเห็นอันนั้นเขาอันนั้น เขาโรงเรียนก็อยากซื้อให้ชุดนักเรียนก็อยากให้ซื้อให้เจ้าของหั้นเขาบ่ทันได้ ปีหน้าจั่งสิเอาเพิ่นเข้า
บ่มีมาพูดนะ
เบิ่งแหน่ติเฮียซ้ำเลยเข้าโรงเรียนให้จนดำเอาบ่ได้พายจักเทื่อใดเก็บไว้ตู้นี่เนี่ยมันหักสารกินเนาะ
ปออันนั้น
โอ้
ป ปหนึ่งปสองปสามคู่ผู้เดียว ในห้องเดียว โตสามแถว
ก็สิ พักผ่อนจักหน่อยบัดนี้พี่น้อง จั่งสิเฮ็ดเวียกต่อเนาะ จั่งใดก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ จบไปเพียงเท่านี้เด้อสบายดี